พาการตั้งสติสํารวมใจของตนให้แน่วแน่ยอย่าส่งใจไปทางอื่นเวลานี้เรามาประชุมกันเพื่อฝึกขนกายฝึกขนจิตอันนี้ให้สงบกายก่อนนั่งอยู่นิ่งๆ ใจก็มีสติสัมชัญญะสำรวมอยู่ภายในเรืยอว่าเราประครับประคองให้จิตนี่มันตั้งอยู่ภายในอย่าให้มันต้องการคิดนึกไปตามเรื่องราวาต่างๆที่เคยคิดเคยนึกมาแต่ก่อนต้องระมัดระวัง พราะว่าจิตใจนี่มันยอมชอบคิดไปในเรื่องอดีตที่ล่วงมาแล้วมันยึดถือเรื่องใดไว้มันก็ชอบจับเนาะเอาเรื่องนั้นมาคิดมาวิจารณ์อยู่เสมอทำให้ใจสงบลงไม่ได้ เวลานี้เป็นเวลาที่เราจะต้องทําความสงบใจไม่ใช่เวลาคิดผ่านการงานต่างๆเราต้องแบ่งเวลาเวลาทําความสงบใจก็สงบจริงๆหยุดคิดหยุดนึกตั้งสติควบคุมจิตนี้ให้หยุดคิดลงไปจริงๆเลยทีเดียว ทำเล่นไม่ได้การฝึกผลจิตนี่นะอาศัยสติธรมะชียนีนะ่เป็นกำลังควบคุมจิตตรงนี้จิตนี้ถ้าขาดสติธรรมัญชญยนี่แล้วเหลวไหลใช้การไม่ได้เลยทําการงานอะไรก็สำเร็จรู้ร่วงไปไม่ได้เลยเพราะาใจมันไม่ตั้งมัน่น <c oughs> พอคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วยังไม่ทันรู้แจ้งเดี๋ยวมันก็กลับไปคิดเรื่องอื่นต่อไปเช่นนี้ก็เลยไม่มีทางที่จะรู้แจ้งได้เลยแต่ละเรื่องแต่ละอย่างจิตใจก็เลยเกาะเลยคล้อ,องอยู่ในอารมณ์ต่างๆปรงก็ไม่ตกวางก็ไม่ลง จิตใจที่เลื่อนลอยนั้นท่านอุปมาเหมือนอย่างลิงที่กระโดดโลดเต้นไปตามป่าคว้าใส่กิ่งนี้วางกิ่งนี้ก็คว้าใส่กิ่งโน้นน้อยต้นนักที่จะมีผลให้ได้บริโภคก็ต้องดิ้นไปอย่างนั้นแหละกระโดดโลดเต้นไป จนไปเจอผลไม้เข้านน่นะอ่มันก็จึงยัหยุดนิ่งกินผลไม้นั้นต่อไปจิตใจคนเราก็เป็นเช่นนั้นแหละอันที่มันร่นมันคิดปรุงแต่งไปต่างๆนานานี่ก็เพื่อมันสแสวงหาความสุขนั่นแหละแสวงหาความพอนี่นะ เดี๋ยวนี้จิตใจมันหิวอยู่มากมันหิวความสุขมันหิวความพอมันไม่พอมันไม่อิม่มเรื่องมันนะนี่เมื่อเราฝึกฝนเข้าไปพยายามฝึกสติสมถะญาักควบคุมจิตนี้เข้าไปเรื่อยๆพยายามให้มันหยุดมันนิง่งเมื่อพยายามไปไม่ท้อไม่ถอย สติมันแก่กล้าเข้าไปแล้วมันก็ทําให้จิตนี่หยุดนิ่งลงได้นั่เหมือนอย่างลิงมันไปเจอผล,ลไม้แล้วนะัมันก็หยุดนิ่งเก็บผลไม้นั้นกินตามสบายเมื่อมันยังไม่ทันครบกับผลไม้นี่มันก็ต้องกระโดดโลดเต้นเลื่อยไปอย่างนั้นจิตใจนี้ก็เป็นอย่างนั้น แต่อันลิงนะ่ะไม่มีพวกไม่มีใครควบคุมมันนะมันก็ไปเรื่อยเปื่อยไปนั่นนะแต่คนเราเนี่ยจิตใจเนี่ยตัวเองเนะี่ยควบคุมตัวเองเมื่อได้ฟังคําสอนของพุุทธเจ้าแล้วมาเห็นโทษแห่งการปล่อยจิตให้ฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปยินดียินรายเสียใจดีใจไปว่ามันมีโทษการปล่อยใจให้เลื่อนลอยไปอย่างนั้นเมืม่อมาเห็นโทษ อย่างว่านี่แล้วก็ตั้งอกตั้งใจตั้งทำความเพียรควบคุมจิตตัวเองไปเรื่อยๆื่อยนี่มันก็ดีกว่าลิงระบาดนี้นะเพราะว่ามันรู้จักควบคุมจิตแต่ถ้าใครไม่รู้จักวิธีควบคุมจิตตัวเองหรือไม่ปรารถนาที่จะควบคุมจิตใจตัวเองให้สงบให้นิง่งมันก็ไม่แปลกจากลิงเท่าไหรนะ่นัก แบบนี้นะเป็นอย่างนั้นดันั้นทุกคนให้รู้ตัวบางทีตายแล้วก็อาจจะไปเกิดเป็นลิงก็กได้ใครไม่รักษาจิตใจตัวเองคนทั้งคนมันก็มีจิตดวงเดียวนี่แหละเป็นแก่นการที่บุคคลมาทำบุญกุศลคนความดีต่างๆหมู่นี้ก็เพื่อจิตดวงเดียวนี้เพื่อให้จิตดวงนี้เนะ่ะมันสง,งบ มันมีความสุขเมื่อมันสง,งบได้มันก็มีความสุขไอความสง,งบกับความสุขนั้นเป็นของคู่กันนี่ให้เข้าใจการที่จิตมันจะสง,งบได้ก็เพราะว่ามันอิ่มอยู่ในความดีเมื่อเข่งเข้าไปภายในนี่เห็นบุญกุศลเห็นคุณอันประเสริฐตั้งอยู่ในใจนี่ บาปไม่มีอยู่ในจ,ใจิตใจนีแต่บุญแต่คุณตั้งลงในจิตใจนี่อย่างนี้นะธรรมดาบุญคุณนี่เป็นของเย็นเมื่อมันเกิดขึ้นในจิตใจนี่ก็ทำให้ใจนี้เยือกเย็นสบายเมื่อใจสบายอย่างนี้มันก็สงบได้มันก็ไม่หิวเหมือนนี่นะมันก็ไม่ดิ้น้นไปในเรื่องอื่นๆใดเพราะว่ามันได้ความเย็นใจ ได้ความสาบายใจเนื่องจาก่าวตนสั่งสมบุญคุณให้เกิดขึ้นในดวงจิตของตอนนี้สั่งสมอย่างไรสั่งสมบุญคุณก็เรามีส,สีิควบคุมจิตไว้ไม่ให้มันยึดเอาเรื่องชั่วมาไว้นี่ให้มันดำริตตองแต่เรื่องดีเรื่องที่เป็นประโยชน์ตนและผู้อื่น ถ้ามันชอบจะคิดอย่างนี้นะก็ให้มันคิดไปในทางที่มันเป็นประโยชน์ต่แล้วผู้อื่นคิดไปในทางที่มันเป็นเกื้อกูลแก่ความสงบใจเช่นอย่างว่าเมื่อคิดถึงชีวิตเนี่ยมีประมาณน้อยน้อยนิดเดียวนึ่งแล้วคิดถึงว่าอัตภาพร่างกายนี้มันมีความตายเป็นที่สุด ตายแล้วก็ไม่มีใครเอาอะไรติดตัวไปได้อย่ว่าจะเงินทองเลยอัตภาพร่างกายที่เป็นของห่วงแหนอยู่นี่นะ mm. ก็ยังเอาติดตัวไปไม่ได้เลยสาอะไรเงินทองของภายนอกนู่นนะมันจะติดตัวไปได้เมื่อมันนึกมันวิจารณ์ลงไปอย่างนี้เนะี่ยใจมันก็อดเข้ามาแล้วมันจะไม่ดิ้นไปในอารมณ์ต่างๆนี่เรียวว่า กรรมวิธีที่จะให้ใจมันสงบลงไปพนระาศาสดาทรงสอนไว้หลายอย่างอย่างนีเ้เมื่อมานึกถึงความตายนี่แหละมาเห็นชีวิตนี่มีน้อยนิดเดียวเนี่ยใจมันจะได้หดเข้ามามันมันจะไม่ยืดออกไปตัณหามันก็เบาลงความอยากได้อะไรต่ออะไรมันก็น้อยลงเพราะมันมองเห็นความตายลำไรอยู่แล้วนี่แล้วชีวิตนี่จักไม่เป็น จะอยู่ในโลกนี้ไปไม่ได้นานเลยก็รู้กันดีอยู่แล้วนี่บางคนก็อายุมาถึงห้าสิบหกสิบปีมาแล้วอย่างนี้นะมันจะมีอะไรอายุไขคนเราเจ็ดสิห้าปีเท่านั้นทุกวันเนี้ยถ้าเลยนั้นไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยคอยแต่วันตายอยู่เท่านั้นเองเราจะไปสร้างความ จเจริญรุ่งเรืองอะไรต่ออะไรเหมือนอยังเมื่อ,อยังหนุ่มนั้นทําไม่ได้เลยเพราะว่าบุญกุศลมันล่อยหลอลงไปแล้วกําลังกายก็อ่อนแอท่อแท้ลงไปเลยหูตาอะไรก็ไม่ปกติเหมือนเดิมแล้วเมื่อนี้นี่เรามาลำพึงถึงอัตภาพร่างกายถึงชีวิตเป็นอารมณ์อยู่เนี่ยมันก็ให้เกิดสังเวชสลดใจลงไปอ ก็ทำให้ใจที่มันเคยทะเยอะทะยานรี้นลรนไปในเรื่องต่ตางๆกนั้นนะมันพดตัวเข้ามาได้เลยแบบนี้โดยเฉพาะจิตที่มันคิดไปในทางอกุศลนี่นะมันจะได้ยุติลงเนะพราะว่าสติมันเตือนจนนะถ้าหาว่าจิตคิดเป็นอกุศลอยู่อย่างนี้ หากเพื่อความตายมันมาตัดรอนชีวิตนี่ในขณะที่จิตคิดเป็นอกุศลอยู่อย่างนี้ตายแล้วมันจะต้องไปสู่อา,ายภูมิทั้งสี่มีนรกเป็นต้นแน่นอนเลยอย่างนี้พอมาเตือนตนได้อย่างนี้มันก็หยุดคิดไปในทางอกุศลแล้วเช่นอย่าว่าคิดโกรธคนนั่นเลียดคนนี้คิดจะเบียดเบียนคนน้นคนนี้อะไรอย่างว่านี่นะนี่แล้วว่าจิตคิดเป็นอกุศลนะ่ะ มันจะได้ยุดติลงเนี่ยเมื่อมันเตือนตนได้อย่างว่านี้นะแล้วมันก็เป็นความจริงเสียด้วยอย่างเช่นเช่นท่านแสดงไว้ในตำราเรื่องพระเจ้าอาโศกะมหาราชผู้เป็นใหญ่ในประเทศอินเดียหลังจากพระพุทธเ,เจ้าพรินิพพานมาแล้วได้สองร้อยกว่าปีมามีศรัทธาเลื่อมใสในพุทธศาสนาทำบุญสุนทานเยอะทีเดียว่ แต่ว่าไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตใจให้ตั้งมั่นอยู่ด้วยดีเรียกว่าให้ตั้งมั่นอยู่ในบุญในคุณอย่างเต็มที่ทีนี้เมื่อเวลาเจ็บหนักลงไปฮะบรรดาพวกเสนาอามารทั้งหลายก็มาวิจารณ์กันว่าพระราชาพระอ,องค์นี้ใช้จ่ายพระราชาทรัพย์อันนี้นะะพุ่มเฟือยเหลือเกิน ทำให้ผู้อยู่เบื้องหลังนี่จะต้องขาดแคลนลําบากทําบุญให้ทานก็ทําเกินขอบเขตอย่างนั้นพอได้ยินเสียงเสนาอามาตวิจารณ์กันอย่างนั้นก็เสียพระไทยกุ้มอกุ้มใจน้อยเนื้อต่ําใจเรียว่าก็โกรธให้เสนาอามานั่นแต่ว่าทําอะไรกับเพื่อนไม่ได้เพราะว่าตนมันหมดโอกาสแล้ว อาการมันเพียบหนักเต็มทีแล้วท่านพอตายลงอย่างนี้เลยก็ไปเกิดเป็นงูเหลือมเอาหางเกี่ยวต้นไม้เอาหางเกี่ยวกิ่งไม้แล้วก็เอาหัวมุดลงไปหากินปลาอยู่ในน้ำมาหาสมุทรทะเลนน่นแต่ก็ยังดีท่านได้ลูกสาวลูกชายออกบวช ความเพ็ญไปก็ได้สำเร็จอทาหาันต์เช่นพระมหินท้าถละเจ้าได้เข้าฌานพิจารณาเห็นว่าบิดาของตนตายแล้วได้ไปเกิดเป็นมูเหลือมจึงได้หอะไปตักเตือนให้ระลึกถึงบุญถึงกุศลความดีที่ตนทำมามากมายนั่นเป็นอารมณ์เมื่อได้รับตักเตือนอย่างนั้นมานึกถึงบุญถึงกุศลความดีที่ตนทำมา ได้แล้วก็เลยตายจากมูเหลือมก็ไปเกิดสวรรค์ได้นี่เหละยต้องคิดดูให้ดีพระเจ้าอาโศกมหาราชนี่ได้สร้างพระวิหารถึง84,000ห้องแล้วก็ได้อัญเชิญพระบรมสรารีริกธาตุของพระเจ้าไปประดิษฐานไว้ในพระวิหารนั้นมากมายแล้วก็ทำบุญฉลองอยู่ทั้ง7ปี7เดือน7วัน อย่างนั้นนะแล้วเมื่อเวลาได้กระทบกับเรื่องที่ไม่ดีมีงานต่างๆเข้ามาจิตใจยังเศร้าหมองขุ่นมัวไปด้วยความโกรธความน้อยเนื้อต่ำใจความโศกเศร้าเสียใจอะไรต่ออะไรนั่นแหละลองคิดดูวเวลาจวนจะขึ้นชีเทำลายขันอย่างนั้นถ้าว่าปล่อยใจให้เศร้าหมองขุ่นมัวอย่างว่าเนี่ยทุกขติก็เป็นอันหวังได้เลยทีนี้ แต่นี่จะว่าเพื่อนมีบุญมากแต่จิตใจเป็นอกุศลก็ไม่มากเท่าไหรนะักเพราะฉะนั้นถึงไม่ได้ไปนรกเพียงแค่ไปเกิดเป็นสัตว์ดิัรฉานเท่านั้นแหละ <c oughs> ถ้าหากว่าไม่ได้ทําบุญกุศลมากมายมาอย่างนั้นน่ะสงสัยว่าจะต้องไปนรกแน่นอนทีเดียวอ่ป <ừ, S 1> ็ออย่างนั้น <c oughs> <ๆ>เพราะฉะนั้นแหละให้พึ่งพากันระมัดระวังให้ดี จิตใจอันนี้นะใจิตใจของปุถุชนเนี่ยยังไม่รู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้งสี่นี่มันย่อมวันไว้ไปตามอำนาจของกิเลสบาปประธรรมได้อยู่เป็นอย่างนั้นแต่ท่านผู้ใดเป็นผู้บรรลุอริยมรรคอริยผลเช่นเป็นพระโสดาบันบุคคลแล้วอย่างนี้ท่านผู้นั้นเป็นผู้มีใจตั้งมั่นอยู่ในกุศลแล้วตั้งร้อยเปอร์เซนเลย แล้วกาละบาปได้ขาดเด็ดไปแล้วเพราะฉะนั้นจิตของท่านจากไม่ดำริไปในทางอากุศลนี่แต่พุทุชนนี่ยังละกิเลสบาปประรมนั่นให้ขาดเด็ดยังไปยังไม่ได้เลยคำละได้ก็ละได้เป็นบางสิ่งบางอย่างเท่านั้นเองไม่ได้ละได้หมดนี่แหละ แต่สําหรับพระโสดาบันแล้วขึ้นชื่อว่าสิ่งใดเป็นบาปแล้วนั้นท่านละหมดไปเลยละไดหมดจะอย่างนั้นริงอยู่ในตําราท่านก็กล่าวว่าพระโสดาบันนี่ความโลภความโกรธความหลงก็ยังมีอยู่แต่ว่าความโลภอันในใจของพระโสดาบันนั้นไม่ไม่เป็นสิ่งที่จะบันดาลให้ท่านทำบาปอาคุลได้หมายความว่าอย่างนั้น พอมันคิดขึ้นมาเท่านั้นแล้วรู้ตัวแล้วเพื่อนก็กำหนดละไม่ถึงกับได้ลงมือทำด้วยกายพูดด้วยวาจาให้เกิดเป็นบาปอากุลขึ้นไม่ถึงขั้นนั้นให้เข้าใจกันความโกรธก็เหมือนกันเนี่ยเมื่อมีอะไรกระทบกระทั่งเข้ามาบางทีเผลอเผลอโกรธขึ้นมาบ้างแต่ไม่ถึงกับว่าลงมือทำบาปด้วยกายแล้พูด บาปพูดในสิ่งที่เป็นบาปด้วยวาจาเพราะอาศัยความโกรธนั่นเป็นเหตุไม่ไม่ถึงขั้นนั้นแม่โกรธขึ้นมารู้ตัวแล้วก็รีบรบะงับทันทีไม่ถึงกับเลยลงไม้ลงมือทําในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษนี่นะคุณธรรมของพระโสดาบันเป็นอย่างนี้แม่่าพระโสดาบันท่านยังจะมีความหลงอยู่ แต่ความหลงอันนั้นก็อย่างว่านั่นแหละไม่ถึงกับว่าให้เป็นมิฉาทิฏฐิจะต้องเห็นผิดเป็นชอบไปอย่างนี้ไม่มีก็หลงไปบางสิ่งบางอย่างชั่วครู่ชั่วเวลาเดี๋ยวก็รู้ตัวพอรู้ตัวแล้วก็ตั้งสติใหม่ดําเนินไปในทางที่ถูกต้องต่อไปนี่เป็นคุณธรรมของพระโสดาบันเป็นอย่างนั้นแต่พุทธชนนี่ มันไม่แน่บางทีมันก็ลงมือทําบาปได้อยู่บางคนก็อาจจะไม่ทําอาจจะพยายามรักษากายวา,า,จจาจาใจของตนให้สม่เสมอไปจนตลอดชีวิตก็ได้แต่หากว่าไม่ได้บรรลุมรรคผลก็มีอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นบนสวรรค์นันะ่นอ่ะมันถึงมันจึงมีทั้งกัลยาณชน และมีทั้งพระอริยบุคคลอยู่บนสวรรค์น่นนะไม่ใช่มีตั้งแต่คนธรรมดาสามัญเฉยๆนะพระอริยเจ้าก็มีอยู่นับแต่สวรรค์ชั้นดาวริงเนี่ยขึ้นไปเป็นพระโสดาบันเมื่อได้บรรลุโสดาบันจะเป็นมนุษย์นี้แล้วตายแล้วก็ไปเกิดสวรรค์ชั้นใดชั้นหนึ่งในหกชั้นนะ่นนะเพราะว่าท่านยังละสังโยชน์เบื้องบนยังไม่ได้ เพียงแต่ละสังโยชน์เบื้องต่านี่สังโยชน์สามนี่ได้เท่านั้นเองเพราะว่าสังโยชน์คือกิเลสเครื่องผูกจิตของสัตว์โลกทั้งหลายในมีถึงสิบอย่างนุ่น่นางนั้นวันนี้พระโสะดาบันนั้นละได้สาม,มกับพระสะกิทาคามีเนี่ยละสังโยชน์นี่ได้สามกับบรรเทาความโลกโกรธหลงนี่ลงได้สำหรับพระสะกิทาคามีนะ พระอนาคามีละสังโยชน์ได้ห้าละสังโยชน์เบื้องต่ำได้ห้านี่เลยสำหรับพระอาหารหันต์แล้วละได้ทั้งสิบเลยเป็นยางนั้นเพราะฉะนั้นพึ่งพากันเข้าใจสังโยชน์ก็หมายเอากิเลสนั่นเองหมายเอาจิตใจที่คล่องอยู่ในกิเลสเป็นขั้นขั้นไปดังกล่าวมานั้นสุดแล้วแต่ใคร กำจัดกิเลสออกไปได้เท่าใดส่วนใดที่ยังละไม่ได้จิตมันก็ค้องอยู่ในกิเลสประเภทนั้นต่อไปนี่สรุปหัวข้อธรรมเรื่องโทษของการไม่ฝึกจิตใจของตนเองการฝึกจิตและการควบคุมใจให้สงบ การฝึกจิตเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้เกิดความสงบและความสุขภายในการตั้งสติสํารวมใจไม่ให้คิดฟุ้งซ่านไปตามเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาจะช่วยให้จิตแน่วแน่อยู่กับปัจจุบันคนส่วนใหญ่มักปล่อยให้จิตใจคิดถึงอดีตหรืออนาคตทำให้เกิดความกังวลและว่าวุ่นใจการทำสมาธิหรือการควบคุมจิตให้หยุดคิดเรื่องไม่จำเป็นจะช่วยให้จิตสงบขึ้น จิตใจที่ไม่ฝึกฝนเปรียบเหมือนลิงจิตที่ไม่ถูกฝึกจะคิดไปเรื่อยๆไม่หยุดนิ่งเหมือนลิงที่กระโดดจากกิ่งไม้หนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งเพื่อสแสวงหาสิ่งที่ต้องการแต่ถ้าฝึกจิตให้มั่นคงก็เปรียบเหมือนลิงที่เจอผลไม้และหยุดนิ่งเพราะได้รับความพอใจแล้วจิตของคนเราก็เป็นเช่นนั้นถ้าหากเรารู้จัก ควบคุมจิตใจไม่ให้มันดิ้นรนไปกับกิเลสก็จะสามารถทำให้ใจสงบและพบกับความสุขที่แท้จริงการสั่งสมบุญเป็นสิ่งสำคัญ การทำบุญกุศลมีเป้าหมายเพื่อให้จิตสงบเพราะจิตที่สงบย่อมนำไปสู่ความสุขการสั่งสมบุญจะช่วยให้จิตอิ่มเอมอยู่กับความดีไม่ฟุ้งซ่านไปในเรื่องไร้สาระความสงบกับความสุขเป็นของคู่กันหากจิตได้รับการฝึกให้อยู่ในความดีมีสติสัมปชัญญะควบคุมก็จะไม่หลงไปในทางที่ผิด การระลึกถึงความตายและโทษของจิตที่ไม่สงบหากเราตระหนักว่าชีวิตนี้มีเพียงช่วงเวลาสั้นๆและสุดท้ายทุกคนต้องตายจะช่วยให้จิตไม่ดิ้นรนอยากได้สิ่งต่างๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดความอยากได้มากเกินไปจะนำไปสู่ทุกข์หากฝึกจิตให้สงบและคิดถึงความไม่เที่ยงของชีวิตจะช่วยลดกิเลสและความทุกข์ลงได้ พระเจ้าศกมหาราชเป็นตัวอย่างของผู้ที่ทำบุญมากแต่ยังมีจิตเศร้าหมองเมื่อใกล้ตายเนื่องจากความกังวลใจในเรื่องที่ถูกตำหนิทำให้ไปเกิดเป็นงูเหลือมแต่ด้วยผลบุญที่เคยทำไว้ก็ช่วยให้กลับไปเกิดบนสวรรค์ในภายหลังเรื่องนี้สอนให้เห็นว่าแม้จะทำบุญมากแค่ไหนแต่หากไม่สามารถควบคุมจิตใจให้สงบก่อนตายก็อาจส่งผลให้ไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี ได้สภาวะจิตของพระอริเจ้าและปุถุชน ปุถทุชนทั่วไปมักต่อยจิตใจให้วันไหวตามอารมณ์และอาจทำบาปโดยไม่รู้ตัวแต่พระอริเจ้าผู้บรรุธรรมมีจิตที่ตั้งมั่นในกุศลพระโสดาบันถึงแม้จะยังมีโลภโทสะโมหะอยู่แต่ก็สามารถควบคุมตนเองไม่ให้ทำบาปพระอริยบุคคลในระดับต่างๆจะมีการละกิเลสได้มากขึ้นตามลำดับจนถึงพระอรหันที่สามารถละกิเลสได้หมด ข้อสรุป การฝึกจิตให้สงบเป็นสิ่งสำคัญเพราะจิตที่สงบย่อมนำไปสู่ความสุขและไม่ก่อทุกข์แก่ตนเองและผู้อื่นการมีสติระลึกถึงความไม่เที่ยงของชีวิตจะช่วยให้เราลดละกิเลสและดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสงบและปัญญาการสั่งสมบุญและควบคุมจิตไม่ฟุ้งซ่านจะช่วยให้เราพ้นจากอบายภูมิและนำพาตนเองไปสู่ความสุขที่แท้จริง